เพราะว่าผมเนี่ยจะรณรงค์ไม่ให้เอาฟางออกจากนาแม้แต่เส้นเดียวนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าในกระบวนการย่อยสลายทางชีวภาพเนี่ยมันมี3แบบ คือแบบที่1คือไม่ใช้อากาศ แบบที่2เป็นแบบหมัก แบบที่3ก็คือใช้อากาศ ไม่ใช้อากาศกับใช้อากาศแยกไม่ใช้อากาศก็จะมี2แบบคือแบบ หมักกับแบบเน่าเสีย ไอ้แบบเน่าเสียเนี่ยก็คือ เป็นแบบที่ปลดปล่อยแก๊สที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน นะฮะ ทีนี้ในกระบวนการหมักที่เราสอนในโรงเรียนชาวนาเนี่ยเราจะเป็นกระบวนการหมักที่ใช้อากาศ หมายความว่าเรา หมักบนพื้นดินนะฮะใช้จุลินทรีย์ย่อย สิ่งที่ตามมาก็คือ มันก็ต้องยืนยันต้องเอาหน่วยงานไปจับว่าเฮ้ยของเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย มันปล่อยแก๊สจริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราตามมาตั้งแต่เราส่งเสริมมาตลอดเนี่ย ถ้าหมักฟางแบบ ใช้อากาศเนี่ยการย่อยสลายจะย่อยฟางได้รวดเร็ว7 วันอันนี้หลักวิชาการยืนยันได้ แล้วก็เป็นการหมักที่สมบูรณ์แบบ แต่มันมีสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันเกิดกระบวนการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ โดยอาศัยความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในท้องนาผมยกตัวอย่างเช่นอะสโตแบคเตอร์ มันต้องเอามาช่วยในการย่อยสลายฟางเพราะว่าฟางเนี่ย CN ratio เท่ากับ 89 ต่อ 1 เพราะฉะนั้นเขายังต้องการไนโตรเจนเยอะทีนี้ทำยังไงล่ะพวกก็ต้องไปเอาไนโตรเจนมาช่วยในการย่อยสลาย ก็ปรากฏว่า เราเคยมีปัญหาลูกศิษย์ทำนา200 ไร่ สุดท้ายเจ๊งคือทำตามอาจารย์สุวัสดิ์ตอนนั้นผมยังทำรายการวิทยุ นี่เมียไล่ออกจากบ้าน ทำปุ๋ยหมักด้วยครับหมักฟางด้วยปรากฏว่าข้าวลง
พี่เขียน
เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเราได้เจอว่าในกระบวนการหมักแบบนี้เนี่ยมันมีการเติมไนโตรเจนให้กับพืชนา อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10 กิโลต่อไร่